ทุกคนผมมีอะไรจะมาบอก ครับผม ใครเห็นอะไรไหม ไอเนี้ย กระแตวอะไรเนี่ย อีเละอะไรสักอย่างเนี่ยห้ามไปกดติดตามมันนะ ห้ามไปกดเด็ดขาดเลยนะครับ อย่ากดให้มัน นะครับ
นกระแสตัวเองในการ
เฮ้ย นะครับผมอย่าไปกดให้มัน นี่ผู้ติดตาม120คนนะครับ อย่าไปกดติดตามมัน แล้วดูนี่สิครับ มันไป ด่า คนดังๆคนที่เล่น Roblox น่ะ ดู
อดอะด่าเลือกที่จะด่าโดยที่คลิปมันไม่มีอะไรเลยเว้ยน้องๆการ
เดี๋ยวก่อนนะ ปิดเสียงก่อนนะ นี่นะครับ มันไปด่าคนรอก่อนมันรอชาร์จแป๊บหนึ่ง เนี่ย ใครอ่านออกบ้าง ผมขอไม่อ่านแล้วกันมีคำหยาบด้วย นะ ด่าคนเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้รัชชาก็โดนเลี้ยว ใครโดนอีกวะไม่เมเนต นี่คุณเหมือนกันโดนเลี้ยว อย่าไปกดติดตามมันนะ อย่าไปกดติดตามมันเข้าใจไหมทุกคน